กอรมนจังหวัดพิษณุโลก ลงพื้นที่เสี่ยงนะครับเกิดไฟป่าเคาะประตูบ้านสร้างการรับรู้ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กครับ ที่บริเวณตลาดทรัพย์ไพวันและบ้านห้วยพลูตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก พันเอกวันปิยะแก้วเกตขออภัยนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแควน้อย ศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าพิษณุโลก ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพลพัฒนาที่ 3 นักศึกษาวิชาทหารหน่วยฝึกมณฑลทหารบกที่ 39 และผู้นำท้องที่ท้องถิ่น จัดกิจกรรมครับรณรงค์สร้างการรับรู้แบบเคาะประตูบ้าน เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดการเผาซ้ำซาก และเป็นพื้นที่เป้าหมายของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 พิษณุโลกครับ
ทั้งนี้ครับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือว่าจิสด้านะครับก็ได้มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์ไฟป่าอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณ 17 ภาคเหนือ ซึ่งจากการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าด้วยแบบจำลองระบบสารสนเทศ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 ก็พบว่ามี 10 จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดไฟป่า ซึ่งคาดว่าสูงกว่า 1 ล้านไร่ ได้แก่พื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดในเขตพื้นที่การเกษตร พื้นที่เขตสปก.พื้นที่ป่าอนุรักษ์ และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สาเหตุนะครับอาจเกิดจากการจุดไฟเผาเพื่อหาของป่า หรือว่าการเผาก่อนเตรียมการเพาะปลูก หรือว่าหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ